มาครับพี่น้องวันนี้อ้วนชวนกินพาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูหมูกระเทียมครับผู้ใดมีลูกเต้าเดาได้คิดเมนูไปโรงเรียนมื้ออื่นบ่คันได้ออกครับนี่ครับเมนูนี้เลยครับเมนูสำหรับเด็กๆเด็กท่านใดผู้ใหญ่ท่านดีตามอ้วนมาเลยครับวิธีการทำอันดับแรกครับมื้อนี้อ้วนใส่สันคอเด้อพี่น้องบางคนมันก็ใส่สันนอกสันในครับที่มันมันบ่หลายครับแต่อ้วนมักแบบว่านี่ครับติดมันนิดๆครับยำเข้าไปแล้วมี texture กรึบๆนี่แบบนี้ครับหมูวันนี้ใช้ทั้งหมดห้าร้อยกรัมนะครับห้าขีดห้าขีดพี่น้องนี่ครับหั่นให้เรียบร้อยเป็นสีตอนใหญ่ๆเนี่ยแต่ออกบางนะพี่น้องนี่ความใหญ่ประมาณนี้ครับแล้วแต่พี่น้องมักดอกว่าผู้ใดมักตอนใหญ่ตอนน้อยก็จัดได้ตามอำเภอใจได้ครับดีครับส่วนที่ติดมันแบบนี้โอ้บอกเลยว่าเป็นตะแซ่บยำไปเนี่ยผัดออกมานี่บ่เป็นธรรมดาครับนี่ครับซอยไปเรื่อยๆครับพี่น้องระมัดระวังมือเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับส่วนที่ติดมันอ้วนชอบเป็นพิเศษก็สิเลือกเอาประมาณนี้ครับลำดับต่อมาครับเอาผักซี่ครับพี่น้องมาซอยเป็นสามแบบเด้อพี่น้องนี่ครับอันที่หนึ่งคือรากผักชีครับส่วนนี้เฮาสิเอาไปไว้ตะโครกตำเครื่องผัดครับพี่น้องแล้วก็สิมีส่วนของลำต้นของผักชีนี่ก็สิใส่ตอนผัดครับแล้วก็เมส่วนใบของผักชีนี่ก็สิมาโรยหน้าปื้ยใส่หมดทุกส่วนนะครับมื้อนี้ครับแล้วก็มาโขลกครับมื้อนี้อ้วนใส่กระเทียมประมาณสี่สิบกีบครับพี่น้องกระเทียมจีนก็ได้กระเทียมไทยก็ได้แต่คันพี่น้องใส่กระเทียมไทยก็เพิ่มปริมาณกีบมันไปนะครับเพราะกีบมันน้อยครับนี่ครับโขลกเข้าไปครับโขลกไปเรื่อยๆโขลกให้ละเอียดครับอันนี้บ่แม่นว่าสิเอาไปผัดหมดนี้นะครับพี่น้องนี่โขลกไปก่อนครับแล้วสิบอกว่าขั้นตอนต่อไปทำแบบใดครับพอกระเทียมเริ่มแหลกละเอียดดีแล้วครับพี่น้องก็ตักออกครับนี่ ตักไปพักไว้ครับให้เหลืออยู่ในโครกประมาณจักหนึ่งช้อนโต๊ะครับนี่ตักออกก่อนเด้อนี่เหลือค้างไว้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับแล้วก็เอารากผักชีที่ซอยเมื่อกี้นี่ครับใส่ลงไปครับพี่น้องแล้วก็ตามด้วยพริกไทยขาวครับประมาณเครื่องช้อนโต๊ะครับแล้วก็โขลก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 ไปเรื่อยๆครับนี่โขลกให้ละเอียดขั้นตอนนี้แห้งโขลกละเอียดเท่าใดแห้งนี่โอ้โขลกกะแล่นนี้ครับปาดมีขาพี่น้องเอ้ยแล่นตุลอยตุลอยไปจักแนวใดหรอกครับนี่สูตรปลาสูตรหลังไปครับนี่เรียบร้อยครับพี่น้องผู้ใดตำละเอียดแห้งดีเนี่ยมาผัดครับพี่น้องอันดับแรกเติมน้ำมันลงไปครับแล้วก็ตามด้วยกระเทียมครับขั้นตอนนี้เฮาสิเจียวกระเทียมก่อนนะครับพี่น้องนี่เจียวกระเทียมไฟอ่อนๆนะครับนี่แบบนี้เลยครับเจียวไปเรื่อยๆครับไฟอ่อนอย่าเฮ็ดไฟแห้งนะพี่น้องมันสิไหม้ก่อนสุกครับเจียวไปเรื่อยๆให้กระเทียมหอมสุยไปสามบานแปดบานนี่ครับได้ประมาณนี้เรื่องอารามงามตาครับตักออกครับนี่แล้วก็น้ำมันที่เหลือก็เอาหมูลงไปผัดครับไปร่วนก่อนครับพี่น้องนี่เนื้อหมูของเฮาครับร่วนไปเรื่อยๆครับร่วนให้มันสุกประมาณจัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ครับรวนไปครับส่งเล่งหน้าส่งเล่งหลังครับนี่รวนไปแบบนี้เลยครับพอหมูมันเริ่มได้ที่จักหน่อยแล้วครับเฮาก็เอาเครื่องที่เฮาโขลกเมื่อกี้ครับไม่ว่าจะเป็นรากผักชีพริกไทยขาวแล้วก็กระเทียมครับนี่สามเกลอบางบ้านเอิ้นว่าสามเกลอครับพี่น้องนี่ผัดลงไปครับ ผัดไปเรื่อยๆครับผัดให้เครื่องเข้ากับหมูครับนี่หอม หวนหวนพี่น้องเอ้ยผัดให้เครื่องตัวนี้หอมก่อนนะครับที่น้ำออกมานี่คือน้ำหมูเด้อพี่น้องเด้อที่ถ้าน้ำมันมันหลายพี่น้องก็ส่วนออกแต่ตอนแรกนะครับปรุงครับใส่ซอสฝาเขียวสองช้อนโต๊ะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยครับสองช้อนโต๊ะครับน้ำตาลหนึ่งช้อนมนพูนครับแล้วก็ตามด้วย ผงนัวครับพี่น้องมีสู้แล้วแต่มักเด้อผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่ก็ได้ครับนี่เรียบร้อยมีแคมนี่ครับเครื่องปรุงแล้วก็ผัดไปเรื่อยๆครับพี่น้อง อันนี้ออกหวานเค็มนะพี่น้องรสชาติจะออกหวานเค็มทานกับข้าวสวยบอกเลยว่าอร่อยลงตัวครับนี่ผัดไปเรื่อยๆพอเริ่มสุกแล้วก็เติมซีอิ๊วดำหวานนิดหน่อยครับประมาณครึ่งช้อนโต๊ะครับเป็นหยังคือบ่ใส่ตั้งแต่ตอนแรกนะคะมันจะให้หมูดำเกินไปสีสันมันจิดำมันบ่สวยงามครับอ้วนก็เลยเติมในช่วงท้ายครับพี่น้อง ไก่สิเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องก็โรยต้นผักชีลงไปครับช่วงต้นมันครับแล้วก็ผัดไปสักแป๊บหนึ่งครับนี่เสร็จพิธีขั้นตอนครับแล้วก็อันดับสุดท้ายก็มาใส่นี่ครับกระเทียมเจียวที่เจียวไว้ตอนแรกครับปิดแก๊สเลยครับพี่น้องขั้นตอนนี้ แล้วก็โคเลโคเลคนคนเฉยๆครับให้มันเข้ากันครับอย่าเติดแก๊สเด้อบ่ซั้นบักกระเทียมเฮามันสิเหี่ยวเกินไปครับอันนี้มันสิมี texture แบบกรอบๆกรุบๆแหน่จักหน่อยพี่น้องนี่คนๆให้มันเข้ากันเรียบร้อยครับพี่น้องป๊าดสีสันหน้าตาน่ารับประทานครับผมปัจจุบันนี้ครับจัดจานเลยครับพี่น้องนี่เทแบบนี้เลยครับไข่ผู้ใดคันในหุงข้าวฟ้าวไปหุงเด้อบอกเลยนะครับว่าเมนูนี่เปียงเขาคือกันครับห่อให้ลูกไปโรงเรียนก็ได้ก็ดีครับนี่สุดท้ายคือตกแต่งด้วยใบผักชีครับนี่ผักชีโรยหน้าตามสไตล์คนไทยครับไม่สามารถสิบ่งามนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วครับหมูกระเทียมครับผู้ใดอยากยอพริกไทยใส่อีกก็จัดได้เด้อพี่น้องไปทำตามอ้วนเลยครับ